สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Windows 11 ไปสักระยะแล้วนะครับ พื้นที่ใน Drive C เราใกล้เต็มนะครับ เราสามารถทำการเคลียร์ไฟล์ขยะในส่วนของ Windows 11 ออกไปจาก Windows ของเราได้นะครับ โดยแค่ทำการกดไปที่ปุ่ม Windows นะครับ แล้วไปในส่วนของเมนู Setting จากนั้นนะครับเลือกไปเมนูด้านซ้ายที่เป็น System นะครับ แล้วก็เลือกหาคำว่า Storage นะครับ มันจะมีนะครับเข้ามาเรียบร้อย มันจะมี temporary file คือไฟล์ขยะกับ install app นะครับ เราไปดูที่ install app ก่อน เราสามารถลบแอปที่เราไม่ต้องการได้นะครับ อันนี้สำหรับใครที่ต้องการเผื่อนะครับทำการลบโปรแกรมเพิ่มเติม แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะทำการลบแค่ไฟล์ขยะนะครับ เพียงแค่นะครับ เราก็ไปในส่วนของ storage แล้วนะครับ ในส่วนของ temporary file นะครับ ให้คลิกไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มนะครับ มันจะบอกว่าด้านบนนะครับ หลังจากที่เราทำการลบไฟล์ temp นะครับ ก็คือไฟล์ขยะของ Windows ที่มันไม่ใช้แล้วนะครับ มันจะได้พื้นที่กลับคืนมาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราทำการติ๊กทั้งหมดนะครับพวกนี้ก็ให้ดูว่าคุณต้องการติ๊กอะไรบ้างสำหรับติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่านะครับ total select ก็คือเคลียร์ได้เท่าไหร่ แล้วคุณก็ทำการกด remove file ได้เลย จากนั้นนะครับ มันจะทำการลบไฟล์ขยะในส่วนของ Windows 11 ของเราออกไปแล้ว เราจะได้พื้นที่ไดรฟ์ C กลับมา หลังจากที่เราทำการเคลียร์ไฟล์ temp ผมแนะนำว่าให้ทำการ restart คอมพิวเตอร์1ทีนะครับ ทีนี้คุณก็จะเจอกับว่าเฮ้ยไดรฟ์ C ฉันมีนะครับขนาดพื้นที่ที่พร้อมใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ อันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับการลบไฟล์ขยะของตัว Windows 11 นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ